ถ้าวังหลวงคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วทำไมศพถึงโผล่กลางงานเลี้ยง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักซีรีส์จีนที่แค่เปิดตัวอย่างมา ก็รู้เลยว่าไม่ใช่สายรักหวาน ไม่ใช่สายพีเรียดขายหน้า แต่เป็นสายวังหลวงที่ทุกคนโกหกเก่ง นี่คือคดีพิศวงเสียงกระซิบในหมอก ซีรีส์สืบสวนระทึกขวัญอิงประวัติศาสตร์ที่แค่รายชื่อนักแสดงกับทีมงาน ก็ทำให้แฟนซีรีส์จีนเงียบแล้วหันมามองพร้อมกัน ชื่อเรื่องคดีพิศวงเสียงกระซิบในหมอก แนวสืบสวนสอบสวนทับระทึกขวัญทับอิงประวัติศาสตร์จำนวนตอน 40 ตอน ลือออนแอร์ 31 มกราคม 2026 แพลตฟอร์ม Youku และ CCTV-8 นักแสดงนำไป๋ลู่ หวังซิงเยว่ผู้กำกับยินเทา เจ้าของผลงานสายหนักทั้งตำนานจอมมารเดลุนพเนจรท่องยุทธภพองค์รักเสื้อแพร พูดง่ายๆ คือมือกำกับที่ไม่ถนัดงานเบา เขียนบทโดยแม่งอย่าง The Lost Tomb Ultimate Note Three Body ชูชิน แค่เห็นเครดิตบทก็รู้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สืบสวนเล่นๆ แต่เป็นสืบสวนที่ต้องใช้สมองดู เรื่องเปิดด้วยเหตุการณ์สะเทือนวัง การเสียชีวิตอย่างปริศนาของพระธิดากลางงานเลี้ยงใหญ่ในราชสำนักราชวงศ์ถัง คดีนี้ไม่ใช่แค่ใครฆ่า แต่คือคำถามว่าใครโกหกอยู่ใครซ่อนอะไร และใครกำลังบงการอยู่หลังม่าน การสืบสวนถูกส่งต่อให้คนสองคนที่ต่างกันสุดขั้ว คนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่หญิงในวังที่ไม่เชื่อโชคชะตา เชื่อแค่หลักฐาน อีกคนคือขุนนางผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์ที่อ่านดวงอ่านดาวอ่านคนเก่งพอๆกัน และตั้งแต่วินาทีนั้นทุกคดีในวังหลวงเริ่มเชื่อมกันเป็นใยแมงมุม ตัวละครหลักไป๋ลู่ในบทผู้หญิงที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นดอกไม้ในวัง แต่เป็นคนที่กล้าถามกล้าขุดและกล้าเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ควรรู้ นี่คือบทของไป๋ลู่ที่ไม่ต้องอ่อนหวาน ไม่ต้องพึ่งใคร และมีน้ำหนักทางการแสดงสูงมากหวังซิงเยว่บทขุนนางนักพยากรณ์คนที่ดูนิ่งสุขุม แต่ทุกประโยคที่พูดเหมือนมีความหมายซ่อนอยู่ เคมีของคู่นี้ไม่ใช่หวานแต่เป็นเคมีแบบเป็นคู่สืบสวนที่มองตากันก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ จุดเด่นของซีรีส์โทนภาพ dark สุขุมจริงจัง ไม่ใช้สีฉูดฉาดแบบพีเรียดหวาน แต่เน้นหมอกเงาและแสงเทียน ดูแล้วรู้สึกว่าทุกมุมของวังมีความลับบทสืบสวนที่เคารพคนดู ไม่มีเฉลยง่าย ไม่มีตัวละครโง่เพื่อให้เรื่องเดิน ทุกเบาะแสต้องจำต้องต่อต้องคิด วังหลวงไม่ใช่ฉากหลัง แต่เป็นตัวละครที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือระบบอำนาจที่กินคนเป็นอาหาร ซีรีส์เรื่องนี้เหมาะมากสำหรับคนที่เบื่อพีเรียดหวาน ชอบ Day and Night The Longest Day in Chang'an ชอบซีรีส์ที่ดูแล้วต้องตั้งใจ และอยากเห็นบทผู้หญิงที่ไม่ยอมเป็นหมาก ถ้าคุณชอบซีรีส์ดูง่าย เปิดทิ้งไว้เรื่องนี้อาจไม่ใช่ แต่ถ้าคุณชอบซีรีส์ที่ดูแล้วอยากย้อนกลับไปเช็คคำพูดตอนก่อนหน้า เพราะมันอาจเป็นเบาะแสคดีพิศวงเสียงกระซิบในหมอกคือของคุณ ถ้าข่าวลือออนแอร์ 31 มกราคมนี้เป็นเรื่องจริงนี่อาจเป็นหนึ่งในซีรีส์สืบสวนพีเรียดที่ดีที่สุดของปี 2026 เพราะในวังหลวงแห่งนี้ไม่ใช่ทุกเสียงกระซิบจะเป็นเสียงของคนบริสุทธิ์ ใครรอเรื่องนี้อยู่คอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วเจอกันตอนรีวิวเต็มหลังออนแอร์ครับ